บ้านนาต้นจั่นชุมชนน่ารักในตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่มีชื่อเสียงเรื่องโฮมสเตย์กิจกรรม และการจัดการแบบมืออาชีพโดยชาวบ้านตัวจริงหมู่บ้านนาต้นจั่น ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสวนผลไม้และแนวภูเขาเขียวขจี โดยยังคงรักษาวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบดั้งเดิมเอาไว้ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ทั้งทำนาปลูกข้าวสวนผลไม้อย่างลองกอง ทุเรียน และที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนั่นคือที่พักโฮมสเตย์บ้านนาต้นจั่นซึ่งไม่ใช่ที่พักเหมือนเกสต์เฮาส์รีสอร์ทหรือโรงแรม แต่เป็นแหล่งภูมิปัญญาที่เปิดประตูต้อนรับคนที่อยากเรียนรู้วิถีถิ่น เก็บเกี่ยวประสบการณ์ มากกว่ามาแค่ถ่ายรูปเช็คอินแล้วจากไป ซึ่งคำว่าโฮมสเตย์จะเป็นตัวคัดเลือกนักท่องเที่ยวด้วยตัวมันเอง บ้านนาต้นจั่นถือเป็นผู้บุกเบิกโฮมสเตย์ของเมืองไทย เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 จากบ้านเพียงหนึ่งหลัง จนถึงวันนี้มีโฮมสเตย์กว่า 40 หลัง และกลายมาเป็นต้นแบบให้หลายชุมชน เข้ามาศึกษาดูงานจากความสำเร็จในการบริหารจัดการชุมชนและนักท่องเที่ยว โดยที่ยังคงรักษาสิ่งสำคัญที่สุดไว้ คือวิถีดั้งเดิมอย่างที่เคยทำมา จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นณบ้านอาชิโฮมสเตย์หลังแรก ซึ่งเป็นบ้านไม้แสนอบอุ่น ของป้าเสงี่ยม แสวงลาภ หญิงเก่งที่ทำให้โฮมสเตย์จุดติดในชุมชน ป้าเสงี่ยมเล่าให้ฟังว่าไม่เคยรู้จักคำว่าโฮมสเตย์หรือว่าการท่องเที่ยวชุมชนมาก่อน จนเมื่อปี 2542 ได้ไปอบรมตามโครงการต่างๆ ใช้เวลาเรียนรู้ถึง 5 ปี กว่าจะกลับมาเปิดโฮมสเตย์ที่บ้านตนเอง โดยเริ่มต้นทำคนเดียว หลังเดียว ท่ามกลางความสงสัยของคนในชุมชนว่า นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวอะไร เพราะที่นี่ไม่มีทะเล ไม่มีน้ำตก แต่ป้าเสงี่ยมก็เดินหน้าเปิดสรรหากิจกรรมจากสิ่งที่ทำพาไปชมในสิ่งที่มี และสร้างเรื่องราวจากสิ่งที่เป็น
ปัจจุบันนี้โฮมสเตย์ทั้งหมดมี 24 เจ้าของ 40 หลัง รับลูกค้าได้ 250 คนต่อคืนขึ้นไป นักท่องเที่ยวที่มาก็มีทั้งคนไทยคนต่างประเทศ ตอนที่ว่าโควิดยังไม่ระบาดเนี่ย ต่างชาติเต็มเลย ประเทศประจำประเทศออสเตรเลีย เยอรมัน ฮอลแลนด์ ฝรั่งเศส อิตาลี พอโควิดมันระบาดมาเขาก็กลับบ้านเขาหมด แต่ณวันนี้กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมากัน เยอะ แล้วก็ได้ในบริษัททัวร์ต่างประเทศ แล้วก็คณะที่มาเที่ยวนั่นก็เป็นศึกษาดูงานหน่วยงานต่างๆ อย่างหน่วยงานธกส.ก็แนะนำเอาลูกค้ามา หน่วยงานของอุตสาหกรรมเขาก็แนะนำว่าตรงนี้ตรงโน้นเป็นบ้านนาต้นจั่นนี่เป็นหมู่บ้านต้นแบบ สามารถจะมาดูงานศึกษาดูงานได้ในเรื่องต่างๆ เขาก็มาดูงานแม่เสงี่ยมก็มีหน้าที่แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปัน ประสบการณ์ความรู้ที่เราทำมาเขาก็มาฟังบรรยายกันก็หลั่งไหลมากันมาก หน่วยงานพัฒนาชนก็ให้ที่นี่เป็นต้นแบบเป็นโมเดล อะไรต่างๆ หน่วยงานธกสอะไรต่างๆ ก็ ให้ที่นี่เป็นต้นแบบก็ทำให้ผู้คนในหลั่งไหลมากัน จนทุกวันนี้
ใครที่อยากไปเที่ยวบ้านนาต้นจั่นต้องติดต่อล่วงหน้า เพื่อให้ทางกลุ่มจัดสรรโฮมสเตย์เวียนตามคิว และจัดการนัดแนะชาวบ้านเรื่องกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวอยากทำเหตุที่ต้องนัดเพราะคนในชุมชนไม่ได้มีอาชีพรับนักท่องเที่ยวแค่อย่างเดียว แต่ทุกคนยังทำอาชีพดั้งเดิมที่เคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นทำนาทำสวนผลไม้ ทอผ้า เป็นช่างไม้ ขายอาหาร ถ้าวันไหนมีการท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนบทบาทเป็นไกด์ชุมชน หรือเป็นผู้บรรยายเวลามีคนมาหาที่บ้าน เรียกว่าเป็นหน้าที่เสริมที่สามารถสร้างรายได้ในเวลาที่มีนักท่องเที่ยว
ตอนนี้เกษตรจะมีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ อันนี้ก็คือว่าเกษตรกรที่ทำอาชีพเหมือนกันรวมกันไม่น้อยกว่า7คนนะครับ ก็รวมกลุ่มกันปุ๊บเกษตรก็จะไปให้ความรู้นะครับ เวลาให้ความรู้เราให้ทีละกลุ่ม เราไม่ให้ทีละคนนะครับ ก็ให้ความรู้พาไปดูงานพาไปอะไรต่างๆนะครับ ก็เกิดกลุ่มขึ้นมาหลากหลายมากในพื้นที่นะครับ เช่นเรื่องของกลุ่มทอผ้า กลุ่มทำแปรรูปผลไม้ กลุ่มทำกล้วยฉาบเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของบริการ นะครับ ในตอนนี้นาต้นจั่นเนี่ยมีจุดเด่นก็คือเรื่องของ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขายแค่ผลไม้ แต่จะขายเรื่องของวิถีชีวิตนะครับ ขายภูมิปัญญา แล้วก็ขายธรรมชาตินะครับ ในส่วนนี้ก็ ต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรที่นี่เนี่ย มีการมีหัวก้าวหน้า แล้วก็มีความต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ มีปัญหาก็พัฒนาขึ้นมาจนโด่งดังถึงทุกวันนี้ ทั้งที่เริ่มต้นเนี่ย หลายๆจังหวัดมีเกษตรส่งเสริมนะครับ แต่ไม่ได้ดังเหมือนที่นี่ไม่ได้ดีเหมือนที่นี่นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความสามารถของพี่น้องเกษตรกรที่นี่นะครับ
การท่องเที่ยวนำมาซึ่งรายได้ก็จริง แต่สำหรับคนบ้านนาต้นจั่นพวกเขามองเห็นอีกด้าน คือด้านที่เห็นรุ่นลูกรุ่นหลานไม่อยากออกไปทำงานนอกชุมชน ด้านที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านมีความสุขเวลามีนักท่องเที่ยวมาพัก และด้านที่คนในชุมชนมีความภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเอง เวลาได้แบ่งปันความรู้ ภูมิปัญญา และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนหน้าใหม่ๆ ที่ไม่ได้มองเป็นคนแปลกหน้า คมเดชพลสว่างถ่ายภาพ มินสาตราคม รายงานจากจังหวัดสุโขทัย